ตวงลงไปดำหน้าให้เบิ้งได้แล้วตวง เร็วๆ นี่นะครับ หน้างาน โหดสุดๆนี่เกือบจมครับตรงนี้ นี่นี่นี่ตรงนี้เกือบจม ฝั่งโน้นอะ ลงไม่ได้เลยนะครับฝั่งโน้นมานี่ลงไม่ได้ครับนี่ก็เกือบจมนะตรงนี้ก็เกือบเลยวิ่งได้ตรงนี้ มานี่ไปนี่แค่นี้นะครับ ฝั่งนู้นได้อยู่ฝั่งนู้นไม่มีน้ำ ดินเป็นดินเหมือนดินสมอง วิ่งได้แค่ครั้งเดียวนะฮะ ต้องวิ่งออกรอยใหม่ตลอด ถ้าวิ่งรอยเดิม ไม่รอดครับถ้ารอยเดิม นี่ก็ ช่วงนี้ก็หน้างานโหดๆหน่อย นี่ เจอบักตวงกับพ่อมันมาถ่ายไว้ โหดหน่อย โหดสุดสุด โหดกว่าของพ่อมันอีกนะครับอยู่นี่ ก็ประมาณนี้ครับหน้างานของเจ้าสี่เจ็ดวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจครับต่อไปก็ถึงเวลา ผมจะไปอาบน้ำนอนครับรอเข้างานประจำกะกลางคืนนะครับ นี่ครับอัปเดต หน้างานนะครับ นี่ครับ ตวงมันอยู่ในรถนี่นะครับ แม่มันกำลังจะเอาลงครับผมจะไปนอนนะฝั่งนู้นลงไม่ได้นะฮะ โหดจัดครับมันเป็นดินเหมือนดินสมองตอนวิ่งดูรอบแรก เหมือนจะรอดนะ พอลากจริงๆไม่ได้ฮะไปไม่ไหว เจอกันคลิปหน้าครับขอสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับขอสวัสดีครับ